สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตำถาดอีหลีพี่น้อง <laughs> ลงทุนซื้อถาดสามสิบห้าบาทพี่น้องตำถาดนะวันนี้ถาดใหม่เด้อ วันนี้ฉลองถาดใหม่นะคะ วันนี้ก็ฉลองเงินคลิปเดียวออกด้วยเด้อพี่น้องบ่ได้หลายเด้อพอได้ปนพอได้ให้แม่ ใส่ใจในครัวเรือนค่าน้ำค่าไฟนะคะ อ่าก่อนที่จะกินก็จะบอกว่านะคะตำปลาเนี่ย ลงทุนขั้นเด็ดขาดนะคะสี่สิบห้าบาทเด้อจากตำปลามีทุกอย่างนะคะ แล้วก็หอยแมงหนึ่งอันหอยแมลงภู่นี่สามสิบห้าบาทพี่น้องถุงหนึ่งใส่บ่ทันได้เบิดอ่า อันทอดหนังไก่ สิบบาทอืม แล้วก็วันนี้พิเศษหน่อยคอหมูย่างเจ็ดสิบบาทนะพี่น้อง คอหมูย่าง อืมกินสองคนนะทั้งหมดทั้งมวลบัดนี้ จักบาทละบัดเนี่ยอันนี้สามหาเนี่ยสามหาเป็นเจ็ดสิบแปดสิบ แปดสิบบวก สี่สิบห้า เป็นร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบเป็นร้อยเก้าสิบห้าด้วยพี่น้อง เอ้ย อืม ร้อยสี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบ เป็นสองร้อย สิบห้าบาทนะคะพี่น้อง เราลงทุนสองร้อยสิบห้าบาทมา กินบาทเนี่ย จะบอเบาไรย้ายห้าง มีทุกอย่างบริวารทั้งหลายเหล่านี้นะคะจ๊ะ อืม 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 แล้วกระถินเก็บข้างบ้าน อืม ใบบงย่อม อืม ใบบงย่อมมาต้นน้ำบ้าน อืม กินก็ตำหุ่งเลย สมดีเป็นตะนายพี่น้อง อืมยำปลา อืม อืม คอหมูย่างนุ่มๆอืม เนื้อแบบพอดีนุ่มๆอืมฉ่ำๆพี่น้องอืม ฉ่ำๆ อืม สุดยอด อืม มีหอยนาด้วย อืม อืม นี่หน่อย บักเขีย อืม ร่างพอดี เอาอยู่ก็แซ่บ อืม อืม นี่จะเนี่ยพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง ลงทุนสองร้อยสิบบาท แต่ถือว่าโอเคอยู่เนาะเมนูพิเศษวันนี้ กินข้าวนอกบ้านด้วย ใจกัน เอาคนนี้ คนนี้ด้วย โอเคพี่น้องสุดยอดอืม สุดยอดดีเลยอืม เนี่ยตรงนี้ คำจำ อืม อืม โอเคพี่น้องฟังไปโอเคเยอะค่ะอืม เดี๋ยวพยาบาลจะไปกินน้ำ เรื่องเท่านี้จบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะมากับกดใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ หี สวัสดีค่ะ หี